สวัสดีครับผมมาเจอกันอีกครั้งหนึ่งใน EP ที่ เท่าไหร่แล้ววะ สิบสิบเอ่อ สิบ13แล้วเนาะน่าจะอีก13แล้วแหละใช่ ผมว่าน่าจะสัก13แล้วฮะEP 13นี้เราจะทำการไปจัดร้านต่อเลยเนาะ ไป เพิ่มซื้อเครื่องคอนโซลเพิ่มเนาะ ใช่ใช่ใช่ ไปซื้อเครื่องคอนโซลเพิ่มกันเลยดีกว่า ไม่รู้ว่าวันนี้ร้านจะได้เปิดไหมนะแต่ ไปร้านแต่เครื่องเอาไม่ใช่ แบบนี้ก่อน ที่เวลาซื้อไว้ ตำรวจยังไม่จะเป็นนางยังไม่จะเป็นโอเคอเมซอน ตั้งมาแบบหลบลิขสิทธิ์จัดนะ โอเค ตามนี้ เรามาสั่งเพิ่มเลย เอามาสั่งเพิ่มอีก3เครื่องนะครับผม รอก่อนนะ โอเคได้แล้วเครื่องแรก เครื่อง2ก็โต๊ะ แล้วก็จอย รอ PlayStation สักครู่หนึ่งนะครับผม PlayStation แล้วก็เก้าอี้ แล้วก็อีกตัวเดียวแล้วอีกตัวเดียวแล้วก็จะมี จอ ถ้าลืมอะไรเดี๋ยวค่อยว่ากัน มีโต๊ะ ก็มี จอย เก้าอี้ก่อนนะ เก้าอี้แล้วก็ไปที่ PlayStation เนาะ PlayStation ค่อนข้างนานนะสงสัยแบบเป็นของแรนะฮะ แต่เงินผมไม่เงินผมพออยู่ โอเคแค่นี้นะฮะ คืองบประมาณเราไปเยอะอยู่นะเนี่ยอ๋อ ต้องใช้เวลาจัดร้านประมาณหนึ่งเลยนะครับผม เดี๋ยวต้องเอาไม้กวาดกวาดด้วยไม่งั้นมันวางของฝาก เอาไปกวาดทุกคนก่อนนะ ใครกินอะไรเลอะเทอะหมดเลยเละเทะหมดเลย โอเคถ้ามันไม่รกก็บอกเป็นอย่างนะครับ ไป เรารีบขนของขึ้นไปเลยดีกว่าเนาะ <coughs> เดี๋ยวมันจะช้านะจ๊ะ EP นี้ผมก็ไม่แน่ใจนะครับว่าจะได้เปิดร้านหรือเปล่า ห้องบิตคอยเดี๋ยวผมค่อยทำเป็นแบบห้องสุดท้ายเลยเนาะ เดี๋ยวผมขอทำห้อง PlayStation เสร็จแล้วก็ ตรงกลางผมว่าจะทำเป็นห้องคอมพิวเตอร์เนาะ ใช่ใช่ใช่เอาเท่าที่ได้แล้วกันนะตรงกลางแบบคอมพิวเตอร์ได้กี่ตัวก็เอาเท่านั้นเลยนะ ใช่ใช่เพราะผมไม่อยากปล่อยมันโล่งนะแบบสร้างรายได้ให้มันหน่อยใช่ใช่ โอเค ตอนนี้เราก็ทำหน้าที่ขนของก่อนละกัน ไม่แน่ใจว่าแต่ผมไม่แน่ใจว่าผมจะทำห้องคอมพิวเตอร์ดีหรือว่าห้องแบบ เป็นห้องโน้ตบุ๊กดีเนาะเพราะถ้าเป็นห้องโน้ตบุ๊กอ่ะ มันจะแบบ ย้ายง่ายขนง่ายเข้าใจไหมมันแบบจะขนง่ายดี ก็เลยไม่แน่ใจนะครับว่าจะทำเป็นห้องอันใดดี ไปตอนนี้เราก็ทำการขนของก่อนนะ ใกล้หมดแล้ว ดูก่อนแล้วกันนะว่าผมจะทำห้องชั้นบนเป็น คอมพิวเตอร์ดีหรือโน้ตบุ๊กดีนะ คือถ้ามันทำเป็นคอมพิวเตอร์มันก็ ถามว่าเราทำได้ไหมทำได้แต่ เราแบบขี้เกียจขนของอะมันเยอะใช่อุปกรณ์มันเยอะมีอะไรเมาส์คีย์บอร์ดคอมหน้าจอ มีเก้าอี้มีโต๊ะอีกโอ้โหค่อนข้างเยอะเลยครับ ผมก็เลยว่าอาจจะไม่คุ้มเนาะอาจจะเอาเป็นห้องโน้ตบุ๊กแทนเนาะ ใช้แค่โต๊ะ เก้าอี้แล้วก็โน้ตบุ๊กเองนะฮะ3ชิ้นเองเนาะผมว่ามันจะสะดวกสบายกว่า นะ ว่ามันสะดวกสบายกว่านะ ก็เลยแบบ ทำให้เราทำรายได้รวดเร็วดี ก็ซื้อง่ายขายไว ร้านคอมที่มีคอมแค่3ตัว <laughs> มันใช่ร้านคอมอยู่ไหมเนี่ย ผมก็เริ่มสงสัยได้แต่คิดแล้วก็เริ่มสงสัยนะครับ โอเค ย้ายขึ้นไปด้านบนเลย เริ่มเยอะแล้วเริ่มเยอะแล้วนะครับ โอเคเหลืออีกไม่กี่ชิ้นแล้ว ไม่รู้ EP นี้จะได้เปิดร้านไหมแต่เราจะพยายามให้ได้เปิดร้านที่ไวที่สุดแล้วกันเนาะ ก็ของค่อนข้างเยอะ <coughs> เดี๋ยวตอนเราไปจัดร้านเราจะจัดไง โอเคให้มีทางเดินหน่อยเนาะ ชิ้นหนึ่งหรือเปล่าครับผมจำไม่ผิด ประตู จัดของก่อน เปิดร้านไปก็เปิดได้นะแต่ผมกลัวแบบขโมยมันมาปล้นแล้วก็แบบ ร้านมันยังไม่ได้แบบทำความสะอาดเลยอะ รีวิวร้านจะไม่ได้นะ เลยยังไม่เปิดดีกว่าละกันเนาะ ใช่ใช่ เราจัดของเสร็จก่อน ค่อยเปิด เอาไม่สาย เอาโต๊ะมาก่อนเลย โต๊ะมา โอเค ชิดไปไหมไม่ชิดนะ ได้ เออเราสะบัด เอ ประมาณนี้ โอเค โอเคฮะต้องกะหน่อยเนาะ ประมาณนี้ จะได้ออกมาแบบสวยๆเนาะ ประมาณ นี้ โอเค ประมาณกึ่งกลางนะฮะ วางไงก็วางแล้วกันอย่าคิดมากเลย ประมาณนี้ อ๋อประมาณนี้ครับประมาณนี้ แล้วก็วางจอยต่อเลย โอเค มันดูรกๆแต่ก็ได้เลย โอเค ถ้ามันติดหรือมันมีปลั๊กอะไรเดี๋ยวเราค่อยลดจำนวนลงเนาะ ตอนนี้ก็ลอง แบบนี้ก่อน โอเคไหม ไปก็ไม่ดีไกลไปก็ไม่ดีนะประมาณนี้โอเค โอเค มันก็ดูแบบมีทางเดินอยู่นะ ไม่ได้แคบอะไรขนาดนั้นนะครับ ก็ได้อยู่แหละ เนี่ย หกตัว ติด station เนาะ เดี๋ยวเราไปซื้ออาหารแล้วก็รวดเปิดร้านแล้วก็ทำความสะอาดเลยแล้วกัน ตอนนี้กี่โมงแล้วครับ 4 โมงแล้ว โอ้ร้อนมาก แต่ก็เปิดเปิดไปเถอะ อ่า ใช่ อ่ะ ข้าวก่อน กินพิซซ่าเลยแล้วกันนะฮะ เมื่อกี้ผมใช้อะไรเยอะมาก อ่ะเอาเมื่อกี้มาซื้อดีกว่า โอเค กินเลยแล้วกัน เปิดร้าน หามาติดซอกมาบัง ก็ไม่เป็นไร อันนี้มันจะใกล้เกินไปแล้ว ได้อยู่ ได้ได้ได้ ขยะเต็มไปหมดเลยนะ ร้านวันเดียวขยะมันขนาดนี้เลยเหรอเนี่ยว่า โอ้โหลูกค้าตุมๆเลยครับเอาเชิญเลยครับ ครับเดี๋ยวผมทำความสะอาดสักครู่เนาะ อาจจะ เลอะบ้างนะ อาจจะขยะอาจจะเยอะไปหน่อยนะอ๋อมีคนขึ้นไปเล่น PlayStation ซะด้วย อ๋อลูกค้าสองคนแรกนะครับผมที่เข้าไปเล่น PlayStation นะ เชิญเลยครับอ๋อเล่นแล้วเป็นไงก็ฝากบอกต่อด้วยเนาะ แล้วเราจะได้ตูมตูมเบิ่มเบิ่มคือลือคือลือเอาไม่ใช่ โอเคฮะ ห้องนี้ล่ะ โอ้เป็นไงครับลูกค้าห้อง PlayStation อ๋อเล่นแต่ได้ตามสบายเลยนะครับ ตามสบายเลยผมรู้ว่ามันร้อนก็อดทนกันหน่อยเนาะผมขี้เกียจติดแอร์เอาเออเออ ไม่มีแอร์ ไม่มีใครไปขี้เกียจเลยละฮะ เออ โอเค อ่าทำความสะอาดเสร็จแล้วโอ้กว่าจะได้มานั่งพักโอ้โห คนนี้จะได้นั่งพักได้ใช้เวลายาวนาน 3:46แล้วนะ โอเค ลูกค้านั่งเล่นไปตอนนี้กี่โมงกี่ยามแล้ว 6:30นะก่อนจะจัดร้านเสร็จก็6 โมงแล้วเนาะเปิดร้านอะไรด้วย เขาเรียกว่าทำงานเป็นระบบเลยจ้า เชิญเลยครับ วันนี้รอหน่อยก็ขอโทษด้วยเนาะ ผมขี้เกียจติดแอร์ไม่มีอะไรไม่มีใครขี้เกียจเลยนะฮะ เราไปดูด้านล่างดีกว่าเนาะ ให้โจรกับโฮมเลสเข้ามาในร้านนะติดร้านเข้าใจไหม เครื่องโต๊ะเครื่องโอเคหมด อ๋อคุณลุงโอ้โห นี่ลูกค้าเราไปไวมาไวไปไวหน่อยเนาะเพราะมันร้อนนะมันร้อน วันนี้มันร้อน ไปดูของมือสองดีกว่าว่าวันนี้มีอะไรน่าซื้อไหม อยากได้เป็นโน้ตบุ๊กกับเก้าอี้เนาะ โต๊ะก็จะดีแต่มันไม่มีอะไรที่ถูกใจเราเลยนะก็ไม่เอาแล้วกัน โทษครับ เอาเป็นโต๊ะอ๋อไม่รู้จะเอากี่ตัวดี โต๊ะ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  โต๊ะที่ดีที่สุดงั้นเหรอ เราขึ้นไปดูที่สักรอบก่อนนะ กี่โมงเลย ทุ่ม 55แล้ว ว่าเราจะต้อง เดี๋ยวเอาโต๊ะนี้ขึ้นไปด้วยนะ <coughs> ว่าเราจะต้องวางกี่ตัวนะ วางเท่าที่ได้แล้วกันนะ ลูกค้าก็เยอะเหมือนเดิมนะครับ ได้มาแล้วโต๊ะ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  ไป มา ผมว่าทางเข้าไม่ดีว่ะ อันนี้เดี๋ยววางเครื่องคอนเครื่องเกมเล็กๆนะ จะได้อยู่นะ อ่ะอันนี้ละหนึ่งเครื่อง อันนี้น่าจะได้เครื่องเกมเล็กๆเนาะวางตรงนี้ อันนี้ก็น่าจะเครื่องเกมเล็กๆเหมือนกัน โน้ตบุ๊กน่าจะได้ อันนี้น่าจะต้องเครื่องเกมเล็กๆ ไม่ อันนี้ผมว่าน่าจะวางโน้ตบุ๊กได้นะ ได้ แต่อันนี้ไม่ได้ อันนี้โน้ตบุ๊กได้หนึ่งตัวตรงนี้แล้วก็เครื่องเกมเล็กๆอ่ะ ประมาณนี้รวมกันน่าจะสัก 4 ถึง 6 ตัวเลยเนาะ โน้ตบุ๊กนะฮะหมายถึงโน้ตบุ๊ก ตอนนี้ก็ว่างอยู่แล้วก็สั่งมาเล่นๆเลยครับ <coughs> มาเลยจ้า นี่ ของต้องรอเวลาซื้อหน่อยเนาะ ลูกค้า ครับลูกค้า ประมาณนี้ก่อนละกัน ขอปิด วันนี้อุณหภูมิ 30.9 องศาเลยนะ ค่อนข้างเยอะกันเลย มีบินนะโอเค ไป มันติดกันไปไหม เครื่องคอนโซล ประมาณนี้ คอนโซลไม่มีหนึ่งเครื่องหาได้อยู่ โต๊ะมาวางเป็นฐานก่อน ได้รู้นะครับว่าต้องการโน้ตบุ๊กกี่ตัว แน่นอนตรงนี้น่าจะได้สัก เพราะทางนี้เราก็ไม่ได้ให้ลูกค้าเข้าอยู่แล้วนะ ทำเป็นห้องบิตคอยน์นะครับ ได้เครื่อง น่าจะติดทางขึ้นเนาะ หมดแล้วเหรอ หมดแล้วจริงๆหรอไม่เนาะ ไปสั่งแล้วกัน โอเคไหนก็โน้ตบุ๊กขึ้นมาแล้วก็วางเลยแล้วกัน โอ้โหเป็นไงฮะ โน้ตบุ๊กมันสะดวกสบายอย่างนี้นั่นเหรอฮะก็เลยชอบเนาะ โอเคเดี๋ยวเราขอย้ายของขึ้นไปชั้นบนก่อน เพราะเดี๋ยวอีกสักแป๊บหนึ่งเราจะต้องปิดร้านแล้วนะครับ วางไว้นี่ก่อน โอเค น่าจะได้อีกโต๊ะหนึ่ง อัดการไว้สัก หรือว่าหันหน้าไปฝั่งนี้ดีกว่า ถ้าหันหน้าไปฝั่งนี้ได้สองโต๊ะเลยด้วย ลองดู กี่โมงเนี่ย ตีหนึ่งแล้วเนี่ยวันนี้ปิดร้านแล้วกันลูกค้าขอปิดร้านนะฮะมันดึกแล้ว โอเค เดี๋ยวรอลูกค้าออกร้านก่อนเนาะ จะปิด EP นี้แล้วนะครับ ส่วนนี้ติดก็ไม่เป็นไรแล้วกัน เอาแค่นี้แล้วกัน อ๋อขอบคุณมากครับ ลูกค้า ผู้หญิงครับขอบคุณมากครับ ลูกก็ได้เชิญใหม่นะครับ โอเค ปิดร้าน โอเคครับผมงั้น EP นี้เราก็ขอจบเพียงเท่านี้ก่อนเนาะ เดี๋ยวเราก็ได้ซื้อของมาเติมร้านชั้นบนนี่แบบ แน่นแบบเปี้ยๆเลยแน่นแบบอึกอักเลยนะฮะ โอเคทีนี้ก็ขอจบเพียงเท่านี้ก่อนนะครับผมฝากกดติดตามด้วยนะ